สายันขาย
ของเขา
มาย้อนสอน
อุ้ย อุ๊ยตายแล้ว ใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่เป้าสายันไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่
เอาได้ข่าวว่าเขาเสียชีวิตไปแล้ว
อันนั้นข่าวปลอม
เอาพอ
ข่าวปลอม
อ้าวปลอม
เอาพอ
พี่สายัน
ไป
รู้จริง
เออ ถามจริงว่าไปสักลาสามมิติที่ไหนมาเนี่ย
นอนน้อย
อ๋อนอนน้อย
สายันนอนน้อย
ทำไมครับ
ตาขอบตาดำ
อ๋ออาจารย์จะทำไม มึงใช่หัวหน้ากูปะเนี่ยเฮ้ย
เออเวลาพี่เป้าจะทักทายแฟนคลับนี่ต้องเอ่อมีสูตรค่ะมีดนตรีประกอบนะคะอ่าช่วยหน่อยนะคะดนตรีค่ะ เสียงปรบมือต้อนรับสายันค่ะ
ไหว้ไหว้คนดูลูก
กราบสวัสดี
ว้าย เฮ้ยหน้ามึง
ใจเย็นลูกใจเย็น
เมาแล้วตีอย่างนี้ทุกทีเลย
ระนาดเหรอ
เขาจะพูดทีก็จะตีเขาก็อ้าหุบอ้าหุบอย่างเนี้ย
ไม่รู้เรื่อง
อันทีเดียว
ทีเดียว ติ๋งตอง
เขา
อ้าวเขาหยุดแล้ว ไอ้นี่ก็เคิร์ม
ทำไมสวัสดีนานนาน
ผิดป่ะ
เชิญทักทายแฟนคลับค่ะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่มาให้กำลังใจสายันในค่ำคืนนี้ ก็ขอบคุณแฟนคลับก่อนอื่นเลยสายันจะต้องขอบอกตารางการโชว์ของสายันให้แฟนคลับได้รู้เวลาท่านใดว่างๆอยากจะติดตามไปให้กำลังใจสายันก็จะได้ตามกันไปถูกนะครับวันนี้วันที่ห้า พฤษภาคม
ค่ะ
สายันมารับเชิญศรรามน้ำเพชร ครับผม ก็ มาแล้ววันนี้ สายันแล้วก็พรุ่งนี้วันที่หกสายันก็ไปร้องอยู่ที่ สุโขทัย
พูดไปไกลค่ะ
ใช่ร้องร้องช่วงหกโมงเช้า
ทำไมร้องเช้าจังครับพี่เป้า
แห่นาค สายันรับร้องร้องไปกับรถแห่เหมือนกัน ก็งานเช้าและช่วงเที่ยงสายันก็จะไปร้องอยู่ที่พังงา
ไปพังงาข้ามจังหวัดเลยค่ะ
โอ้ไปไกล
ไปทำขวัญ
โอ้ยไปทำขวัญด้วย
บวชช่วงเที่ยงพอดี
แจ๋วเลย
และก็ ทีนี้สายันมีงานเยอะมากจะไปว่างอีกทีก็ วันที่อ่า วันวันที่เจ็ดเลยไปว่างอีกทีวันที่เจ็ด
โอ้ ดีค่ะดีค่ะ
เจ็ดเลยแล้วก็จะไปว่างอีกทีนึงก็ อืมวันวันที่แปด
เมื่อไหร่คะ
วันที่แปด
อ๋อว่างวันที่แปด
ใช่เพราะว่างานเยอะมากแล้วก็ถ้าจะหาเนี่ยก็จะว่างอีกทีนึงก็จะวันที่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามจนถึงสามสิบพฤษภาเลย ว่าง
ก็บอกเขาไปว่าว่างทั้งเดือน
น่าเกลียด
ก็อายเขาแต่ว่าสายันก็มีไปร้องเมืองนอกเหมือนกันติดต่อมาแล้ว
เมืองนอกที่ประเทศอะไรอ่ะ
ไปร้องที่ประเทศอ่าอังกฤษ
อังกฤษ
ใช่ให้ไปร้องร้องตั้งแต่บนเครื่องเลย
โอ้โห
ให้สายันสายันฟันเละเลยไปร้องสามเดือนกินฟรีอยู่ฟรีเลยแล้วก็ตอนนี้ก็แบบให้ตังค์ใช้ตั้งแต่ยังไม่บินเลย
โอ้ จริงเหรอ
ใช่
ให้มาเท่าไหร่นะ
โอนตอนนี้โอนมาให้สายันแล้วเอ่อหกเจ็ดแสนได้โอ้ย
โอ้โห
ใช่
สบายเลยอะ
ขนาดยังไม่ได้แพ็คกระเป๋าเลย
แล้วตกลงจะไปวันไหนอะ
<laughs> ก็ ยังไม่ได้ตกลงอะไรเลย
อ้าวทำไมไม่ตกลงเล่า
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไม่มีคนออกค่าแท็กซี่ให้
จะอ้าว
ได้มาตั้งหกเจ็ดแสนแล้วค่าแท็กซี่เท่าไหร่เอง
ไม่มีบัตร เอ ที เอ็ม
ไปแท็กซี่ยังรูดบัตร
แต่ว่าวันนี้ก็สายันก็มาเอางานนี้ก่อน
อ่า
เผื่อจะได้ค่าแท็กซี่
ค่ะ
อ่า
ก็วันนี้สายันก็เตรียมตัวมาตอนแรกท้องไม่ดีเลย
ค่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ไปกินอะไรมาก็ไม่รู้สายันรีบมากเลย
อืม
รีบมาก็ เอ่อรีบหาห้องน้ำ
ห้องน้ำ
เจอห้องน้ำสังกะสี
เป็นไงคะ
สายันไม่กล้า
ไม่กล้า
ใช่ดังโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะโป๊ะแป๊ะสายัน ไม่สะดวกจริงสายันก็เลยเดินไปข้างหลังหน่อยไปเจอโอ้ยมีตั้งสามห้อง
อุ้ย
ครับผม
ยืนอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
ทำไมคะ
ไม่รู้จะเข้าห้องไหนดี
อ๋อ
ตัดสินใจอยู่ปวดท้องมากเลยไม่ไหวแล้ว
ตัดสินใจนาน
แล้วมายืนแล้วอุตส่าห์มายืนตั้งชั่วโมงหนึ่ง
ก็นั่นน่ะสิจะยืนทำไมก็ไม่รู้
อ่ะแล้วไปห้องเลย
ก็เข้าห้องแรกเลยเข้าไปห้องแรกก็เออดีก็ดีนะแต่ว่ามีน้ำแต่ไม่มีขัน
ห้องแรก ว้า
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้เข้าไม่ได้
ตักไม่ได้เลยมาห้องที่สองเลยรีบเลยห้องที่สองเข้ามามีขันแต่ไม่มีน้ำอ้าว
โอ้ เอา ย้ายอีกห้องน้ำพิการ
ย้ายไปห้องที่สาม
เสมอเนื้อแล้วไม่ไหวแล้วเอาเนื้อไว้ก่อนเลยห้องนี้ห้องที่สามเข้ามา
ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
เริ่มมาปล่อยเป็นศพไม่ได้แล้วอ่ะ
ไม่ได้แล้วมีน้ำมีขันอ่า
แจ๋วเลย
ทีนี้นั่งเลย
สุดยอด
ครับ
อ้าว
ทำไม
ไม่มีชักโครก
ไม่นั่งได้ยังไง
มันห้องอาบน้ำ
จะบ้าเหรอไม่ตรวจดูให้ดีซะก่อน
เออไม่คนมาเต็มที่แล้วไง
เออ
แต่ไม่เป็นไรก็ ล่าสุดเห็นมีคนอาบน้ำอยู่คงจะลากไปใส่ ก็เดี๋ยวร้องเพลงเลยแล้วกันวันนี้
โอเค
ก็จะเอาเพลงดัง ที่ทำให้สายันมีชื่อเสียงได้ทุกวันนี้นะแฟนคลับก็ตามมาแต่แต่ต้องร้องเพลงนี้ก่อนแฟนคลับขอมาสามเพลง
เพลงอะไรเพลงอะไร
แฟนคลับในด้านนู้นขอเพลงหมากัดของเอกชัยศรี
มากะ
อ่า
วิชัย แล้วก็แฟนคลับทางด้านนี้ขอเพลงหลวงพ่อคูณ
เออเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวจัดให้แล้วก็พี่น้องทางด้านหลังขอเพลงโอ้ยโอ้ย
จัดให้ อ๋อ
ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวสายันจะจัดให้เลยสามเพลงรวดในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ว่า
หมากัดหลวงพ่อคูณโอ้ยโอ้ย
แอะ นี่
เร็วดี
ร้องยังไงให้สงสารหลวงพ่อคูณเนี่ย
เร็ว ไม่เอาร้องเพลงสายันเลยแล้วกัน
อ่า
ในผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
ว่า
ไก่ย่างโคราช
ไปย่างวิเชียร
ไก่จ๋า
หิวสิเอาเลยนะ
เดี๋ยวค่อยกิน
อ่ะขึ้นเพลงเลยค่ะไก่จ๋า
เดี๋ยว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 
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียง
ขอบคุณครับผม
มันเหมือนเสียงคนร้องไห้ หากชายชายเจ้านั้น อา เป็นเสียงคนปวดอุรา ร้องมาหา ไก่จ๋า หลบหน้าไปไหน ไก่จ๋า ขอเพียงหาง
พอได้แล้ว เขาก็โง่
พี่มอง เขา
เดี๋ยวจะโมโห
ตาเหมือนรถยางแตก พอร้องแล้วพ่อร้องเลย
ขอโทษ
เอาไก่ไปต้มกินเดี๋ยวนี้ ขอ
จะฉีก
ขออกไก่อะ
แน่แน่
อ่ะเดี๋ยวจัดเพลง
เพลงสนุกสนุกสนุก
นะ
สนุกสนุก
ได้เลย เพลงอะไรดีอะ
แล้วแต่พี่เป้าเลย
มือถือปิดอย่าคิดว่าพี่ไปไหน
เสื้อ
แบตเสื่อมไว้ชาร์จเท่าไรก็ยังไม่เข้าคิดถึงเธอหัวใจได้แต่เหงา แต่งานเข้าช่วงนี้เลยไม่ได้เจอ เธอคนดี แต่ใจที่ได้ไหมจ๊ะถึงหลับตาตัวฉันก็มีแต่เธอแต่วันนี้ไม่มีใครก็ยังโชว์เบอร์ไม่รักเธอและจะให้ใครรักใคร
ทุกคนจะรู้หรือไม่ว่ามังคยอเขาปลอมตัวมา
อยากโทรไปหา
หวังจะมาช่วย
จังแต่ตังค์ยังไม่เติมโปรโมชั่นเสริมโทรฟรีก็เพิ่งหมดไป
อรัชยา
อยากจะเซ ฮัลโหลแต่มันโทรไม่ ได้เติมออนไลน์มาหน่อยได้ไหมแล้วจะใช้ถูก ซื้อคือ อย่าคิดว่าพี่ไม่ง่ายแบตเครื่องไม้เติมเท่าไรก็ยังไม่เข้าคิดถึงเธอก็ไม่
โอ้ เต้นได้ไหมอ่ะ
รู้แต่งานเข้าตรงนี้จะได้ไม่เจอ โทรบอกทีแต่ใจได้ไหมจ๊ะถึงหลับตาตัวฉันก็มีแต่เธอแต่วันนี้ไม่มีใครก็ยังโทรมาไม่รักเธอและจะให้ใครรักใคร วันนี้จะไปเอาเหนือกันนะจะไปไหว้พระจะขึ้นไปบนดอยเพื่อนเพื่อนต่างก็เฝ้ารอคอยจะไปเที่ยวดอยสักสองสาม
สามวัน
พอดีว่ามีเพื่อนอยู่เชียงใหม่ก็เลยขอไป
ร้อยนานแล้วเนี่ย
พักอยู่บ้านมัน
ไม่ไม่นานไม่นาน
บอก
กูจะแต่งงานแล้วนะ
ใครมีเพื่อนที่ใดก็ขอให้รีบตามมาขึ้นบ้านกันก่อน จู่ๆมันก็มาเสียงมันบอกว่ามีจัสตินกับโตโต้อยู่ในห้องนอน
เดี๋ยวเสื้อออกนอกเกง เฮ้ยหน้ามันดูคุ้นๆเลย
ไอเราก็ไม่รู้มาก่อนว่าที่อยู่ในห้องนอนนั้นมันคืออะไร
เดี๋ยวเสื้อออกนอกเกงหน้ามัน
ซึ่งมันก็บอกเอาไว้อย่างนี้แล้วก็เดินหนีออกจากห้องไป
เฮ้ยแต่หน้ามัน
ซึ่งมันออกไปฉันเลยไม่รู้ว่าเสียงอะไร
ตุ๊กตุ๊กตุ๊กแกเธอคิดว่าตัวยิ่งยกตัวต้องโตตุ๊กตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กตุ๊กแกตุ๊กตุ๊กโตเธอคิดว่าตัวยิ่งยกตัวต้องโตตุ๊กตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กตุ๊กแกตุ๊กตุ๊กโตแต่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 เอาแต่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 
เหมือนเคยเห็นน่ะ
ดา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 
เฮ้ย
จู
ทหาร
มัน
ไอ้น้องพาภรรยาหนีไปจับตัวมัน
เอาละครับ